เรียบร้อยครับ เสียงหยังเนาะนี่เนาะ เสียงน้อยเนาะ ครับผม มื้อนี้ก็อ้ายชายเพิ่นนัดเอาผ้าพรางเนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นบ่ครับ เห็นเพิ่นบ่ นะครับ เนียนเลยครับ ผ้าพราง ผ้าลายพราง ติดแล้วแม่นบ่ ไปไป ไปเอาไป ติดแล้วครับ ของมันติดแล้วนะครับ สิบ่อยู่นำกันนี่บ่
ในป่าเกษตรบ่ เออ ในนี่
โอ้ย
บ่ค่อยมีนะ
นกบ่ค่อยมีติตา
นี่ โอ้ ก็เห็นหลายเลย เขาไปตัดไม้ ไม่ต้อง อยู่เดินเนี่ย
แต่ว่าพ่อตาลาวตัดไม้อยู่นี่แหล้ว
บ่ไปได้บ่
บ่ บ่ บ่
ไปทางดู
ไปไป ขอว่าคือก็อยู่นี่ นกมันต้องอยู่ลอดชายตีนนั่น เฮียนคนนั่นแหละ
แม่นแม่น ไอ้ไปใส่กรงตานั่นน่ะ คิดว่า
เออ
ของนั่นล่ะมันเกิดมา เพราะว่านกมันถ้าล่มตัวอยู่เอาน่ะ มันต้องออกมันนะ คิดว่า โอ้ย เสียดาย
โอ้ย คารม ไอ้นี่ละ เสียงเป็นจั่งใด เสียงม่วนบ่
ม่วนม่วน
ว่าคันแม่นเจ้าเฮ็ดนี่ เจ้าเห็นนี่
นั่นนี่นั่นได้ห่างก็ แต่ว่าบ่แม่นเจ้ามันดอก คือมันไป
ครับผม มื้อนี้ก็อ้ายชายเพิ่นนัดเอาผ้าพรางเนาะครับเนาะ เห็นเพิ่นบ่ครับ เห็นเพิ่นบ่ นะครับ เนียนเลยครับ ผ้าพราง ผ้าลายพราง ติดแล้วแม่นบ่ ไปไป ไปเอาไป ติดแล้วครับ ของมันติดแล้วนะครับ มื้อนี้บ่าวต้องก็เอาผ้าพรางมาส่งอ้ายชายแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็นั่งกลุ่นคุ้มหัวสบายใจเลยครับ บ่ว่าสิเป็นนกดินนกพะเนียดเนาะครับเนาะ นะครับ ก็เลยได้โอกาสก็แวะมานำลาวนะครับเนาะ ก็ให้ลาวทดลองใส่ผ้าพรางเบิ่งเลย ดิ้นตับๆ อยู่นะ นี่ครับ พรางใกล้ๆ เลยครับ นี่ พรางใกล้ๆ นี่ครับ นี่ มันไปไสล่ะ เอ้ย เดี๋ยวกลับมา มันอยู่ใกล้ๆ กัน เรียบร้อยครับ เสียงหยังเนาะนี่เนาะ เสียงน้อยเนาะ
เบิ่งนำกันนี่ จับยังไง
นะครับ เป็นนกพะเนียด อิหยังก่อ หนูนาง คารมดีครับ เฮ็ดดีของเราอีเนี่ย ว่านะ นะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย พี่น้อง ครับ บาดนี้สิเอาลุ้นต่อนกคารมนะครับเนาะ นะครับ กะจั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ